สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีนะครับในวันนี้ผมมี เหรียญสิบบาทโลหะสองสี ครบรอบเจ็ดสิบปีราชบัณฑิตสถาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรามาดู นะครับเหรียญเจ็ดสิบปีครบรอบราชบัณฑิตสถานกันดีกว่านะครับ ด้านหน้าของเหรียญสิบบาท นะครับในวาระที่ยี่สิบหกนี้ บริเวณกลางเหรียญนะครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พระพักตร์ตรง ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์ชุดไทย ภายในวงขอบเหรียญนะครับด้านขวาจะมี อักษรพระปรมาภิไธยปปร ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านซ้ายจะมีอักษรพระปรมาภิไธยพปร ภายใต้พระมหามงกุฎเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญ เหรียญนี้นะครับมีวาระ ครบวาระวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประกาศออกใช้ ลงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตทั้งหมด สองล้านเหรียญด้วยกัน เดี๋ยวผมขอพลิกไปด้าน หลังของเหรียญสิบบาท โลหะสองสีครบเจ็ดสิบปีราชบัณฑิตสถาน กันก่อนเลยนะครับ กลับมากันต่อที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญกลางเหรียญจะมีรูปเครื่องหมายราชการของราชบัณฑิตสถาน ภายในขอบเหรียญนะครับด้านบนจะมีข้อความว่าเจ็ดสิบปีราชบัณฑิตสถาน ด้านล่างจะมีข้อความว่า สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศไทย โดยระหว่างข้อความนะครับด้านบนกับด้านล่าง นะครับจะมีเลขบอกราคานะครับนั่นคือเลขไทยสิบบาท นะครับและข้อความว่าบาท โอเคนี่คือเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์นะครับ หลังจากทราบ เหรียญกษาปณ์นะครับที่เห็นกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอกล่าวนะครับประวัติ ของ ราชบัณฑิตสถานสภากันก่อนเลยนะครับสำนักงานราชบัณฑิตยสถาน นะครับหรือมีชื่อเดิมว่าราชบัณฑิตสถาน ราชบัณฑิตยสถานนะครับ เป็นส่วนงานราชการไทยระดับเทียบเท่ากรม นะครับซึ่งขึ้นตรงต่อการบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี ซึ่งอาจจะเป็นที่รู้จักทั่วไปนะครับในภารกิจการจัดทำพจนานุกรม และการบัญญัติหลักเกณฑ์นะครับเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย ทั้งนี้ราชบัณฑิตยสถาน ราชบัณฑิตยสภานะครับเดิมคือสภาราชบัณฑิต มีหน้าที่ค้นคว้าบำรุงรักษาเผยแพร่ รวมไปถึงการพัฒนาวิทยาการแขนงต่างๆนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณชน ราชบัณฑิตยสถานนั้นนะครับถือกำเนิดขึ้นนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยโทษทีครับพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และถือเป็นวันสถาปนา ราชบัณฑิตยสถานด้วยนะครับทั้งนี้ได้มีการยกเลิกราชบัณฑิตยสภานะครับที่มีตั้งแต่เดิมเสีย นะครับโดยให้ราชบัณฑิตยสถานเนี่ย มีหน้าที่ทำงานด้านวิชาการนะครับเป็นแหล่งรวบรวมนักวิชาการระดับสูง เพื่อเป็นการค้นคว้าหาข้อมูลนะครับความรู้มาเผยแพร่ให้แก่ประชาชนนะครับ และเพื่อเป็นการสร้างตำรา นะครับอีกด้วย ทั้งนี้ราชบัณฑิตยสถานนั้นนะครับมีฐานะเป็นนิติบุคคล อยู่ในอุปการะของรัฐบาลนะครับซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นั้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงให้ราชบัณฑิตยสถานอยู่ในบังคับบัญชาของนายกรัฐมนตรี ครั้นเมื่อเวลาผ่านไปอีกประมาณสิบปีจึงได้มีการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับขึ้นใหม่ กำหนดให้ราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับอยู่ในบังคับบัญชาของรัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรมเดิมนะครับจนเมื่อยุบกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ราชบัณฑิตยสถานจึงได้มีการเรียกว่าขึ้นอยู่กับการบังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอีกครั้งนะครับโดยตั้งสภาราชบัณฑิต ขึ้นเพื่อกำหนดและวางนโยบายด้านวิชาการขึ้น และมีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการของราชบัณฑิตยสถาน เป็นผู้ให้คำแนะนำ ปรึกษาประสานงานและสนับสนุนการดำเนินงานของราชบัณฑิตยสถาน ราชบัณฑิตยสถานนะครับมีที่ทำการอยู่ที่ อยู่ในพระบรมมหาราชวังถนนหน้าพระลานเขตพระนคร มาเป็นระยะเวลานานนะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการย้ายนะครับที่ทำงานที่ทำการใหม่ นะครับไปยังบริเวณสนามเสือป่า เนื่องจากที่ทำการเดิมนั้นคับแคบนะครับโดยย้ายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาหรือราชบัณฑิตยสถานนั่นเองนะครับ ครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับเนื่องจากก่อตั้งวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็ครบวาระที่เหรียญนี้ผลิตออกมานะครับเพื่อเป็นการ เรียกว่าวาระพิเศษนะครับของการครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ราชบัณฑิตยสถานนะครับ นั่นก็มีการผลิตออกมาในการครบวาระคือ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับนี่เป็นที่มาของเหรียญนี้ อ่าเดี๋ยว ขอไปดู เรียกว่าอำนาจหน้าที่ นะครับกันบ้างนะเพื่อเป็นเพราะว่าเวลายังเหลือเดี๋ยวคุยกันที่อำนาจหน้าที่ สำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับเป็นสถาบันหลักของเครือข่ายทางปัญญาแห่งชาติและมีองค์การพัฒนาความรู้ที่สามารถเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการโดยมีพันธกิจดังต่อไปนี้ด้วยกันนะครับหนึ่ง เป็นการค้นคว้าวิจัยและบำรุงสรรพวิชานะครับ รวมถึงนำผลงานนะครับที่สร้างสรรค์มาออกมาเผยแพร่ให้เป็นคุณประโยชน์นะครับต่อประเทศชาติและประชาชน สอง มีการติดต่อแลกเปลี่ยนความรู้นะครับและประสานงานวิชาการกับองค์กรนะครับปราชญ์และสถาบันทางวิชาการอื่นๆทั้งในและต่างประเทศด้วยกัน สาม ให้ความเห็นคำแนะนำและคำปรึกษาทางด้านวิชาการแก่นายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรี สี่ ให้บริการทางวิชาการแก่ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอิสระนะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับองค์การมหาชนหน่วยงานอื่นๆของรัฐนะครับสถาบันการศึกษาหน่วยงานของเอกชนและประชาชน ห้า ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดทำพจนานุกรมสารานุกรมอักขรานุกรม อนุกรมวิธานนะครับการบัญญัติศัพท์วิชาการสาขาต่างๆรวมทั้งการจัดทำนะครับพจนานุกรมศัพท์วิชาการภาษาต่างประเทศนะครับเป็นภาษาไทยและงานวิชาการอื่นๆ หก กำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยการอนุรักษ์ภาษาไทยมิให้เปลี่ยนไปในทางที่เสื่อมนะครับและการส่งเสริมภาษาไทย นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้ปรากฏเด่นชัดยิ่งขึ้น เจ็ด การปฏิบัติการอื่นๆนะครับตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของราชบัณฑิตยสภา นะครับนี่คือเรียกว่าหน้าที่อำนาจหน้าที่ละกันนะครับ ซึ่งมีประโยชน์เราจะเห็นว่านะครับนอกจากเราจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับเหรียญนี้แล้วเราควรที่จะเพิ่มเติมเนื้อหาความรู้นะครับในด้านอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นใน ว่า ราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับมันคือสถานที่ไหนนะครับอยู่ตรงไหนและมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเนี่ยนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนกันไว้แล้วนะครับ เราก็จะได้ทราบกันนะครับว่าไอ้ครบรอบเจ็ดสิบปีเนี่ยนะครับของสิ่งสิ่งนี้นะครับหมายถึงอะไรและสิ่งสิ่งนี้ทำหน้าที่อะไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรเราจะได้เรียนรู้กันไปนะครับผ่านคลิปวิดีโอดีๆนะครับคลิปนี้หาก ท่านมีข้อติชมนะครับหรือสงสัย ประการใดนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และย้ำเสมอนะครับว่า channel เราไม่ได้ channel ไม่ได้ channel ของการจับจ่ายหรือขายนะครับเหรียญกษาปณ์ธนบัตรต่างๆไม่ใช่นะครับเราไม่ขายนะครับแต่ส่วนที่ใครที่ต้องการที่จะขายหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็ยินดีที่จะทักมาได้นะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้รับไปทั้งหมดคือเราไม่ไม่ได้มี โครงการขนาดนั้นนะครับโอเคก็ขอขอบคุณนะครับและฝากคลิปวิดีโอนี้นะครับไว้ด้วยนะเพื่อเป็นเรื่องราวของประวัติ เรื่องราวนะครับความเป็นมาของเหรียญเหล่านี้ด้วยนะครับ